อือโอ้ตะวันคัดลายมือได้สวยดีทีเดียวนะงั้นเติมพลังสักหน่อยนะจ๊ะขอบคุณค่ะคุณปู่ <c oughs> ผมขอนลำหมอนเยินแก้วหนึ่งด้วยนะครับเอมก่อนอื่นเ <c oughs> มฆต้องจัดการกับหนังสือเรียนที่กระจายกระจายนี่ก่อนดูสิเมฆวางทิ้งไว้เดินเหยียบไปมาจนหนังสือยับหมดแล้วนะไม่เห็นเป็นไรเลยนี่ครับก็แค่หนังสือยับนิด <c oughs> หน่อยโอ้เมฆพระมหากษัตย์ไทยท่านทรงอุตสาหวางพื้นฐานการศึกษาให้เรา เมฆน่ะละเลยหนังสือรุ้ไเ้ว่าหนังสือเล่มแรกมีมากกว่า300ปีแล้วนะตั้งแต่สมัยพระนารายมหาราชพระนารายมหาราชช่วยเรื่องการศึกษาย,ยังไงเหรอคะในสมัยนั้นนอกจากฝรั่งเข้ามาเผยแพร่ศาสนาและสอนหนังสือแล้วตอนนั้นตำราเรียนไทยยังไม่เป็นแบบแผนพระองค์จึงโปรดให้แต่งตำราหลักภาษาไทยขึ้นนับได้ว่าจินดาบณีเป็นแบบเรียนเล่มแรกเลยนะคนไทยจะได้มีความรู้ทัดเทียมกับต่างชาติยังไงละ่ะ เราไปดูของจริงกันเลยดีกว่าตะวันแต่แมกยังมีการบ้านค้างอีกเพียบเลยนะเอาหน้านี่ก็เป็นการเรียนรู้เหมือนกันวัดพุทธไทยสวรรค์สมัยสมเด็จพระนารายมหาราชวัดนี้มันเกี่ยวข้องกับหนังสือเรียนตรงไหนเนี่ย S 1> <S 1> ก็สมัยก่อนยังไม่มีโรงเรียนเขาก็เรียนกันที่วัดไงล่ะลองฟังดูสิเหมือนได้ยินเสียงเด็กอ่านหนังสืออยู่นะองังคาาพะสงเพชะขาดอางคาดผูกคาดพิคาดราชยานสงสัยกำลังเรียนหนังสืออยู่จริงๆด้วยโยมมูเที่ยวเล่นอะไรอยู่เข้ามาทอนหนังสือบัดนี้เที่ยวหรือจะให้อัตามาเขียนตี <S 1> <S 1> ฮะมาถึงนี่แล้วยังต้องท่องหนังสืออีกหรอนเนี่ย เป็นเด็กหญิงจงกลับไปช่วยแม่โยมเฝ้าเรือนเสเถิดเอาแมวของโยมกลับไปด้วยนะชิตะว,วันเรียนเก่งกว่าเมฆอีกงั้นเราแอบดูอยู่ข้างนอกแล้วกันนะแก่นแก้วอา้าวอ่านทอนเมื่อครูอีกรอบตามอาตมานะหนึ่งโสดคือไม้หมวนไม้มาลายอาเนกาประกอบเป็นฉันทาผู้พิเศษอย่าหลงไหลไฝ <ป S 2> <ไป S 1> ใจและให้นัน นนอกโยม่ยใใสครแลยองยยอันใดย่าอนไม่แต่งั้นหร,หรือคราวหลังโยมต้องมาฝึกอ่านเพิ่มเติมกับอัตมาซะแล้วหาพวกเจ้ามีความรู้ติดตัวประหนึ่งอาวุธก็สามารถปกป้องบ้านเมืองบับรงให้สถาพรที่สำคัญการเรียนการสอนภาษาไทยยังไม่มนีรยรเบียบแบบแผนพระองค์จึงให้แต่งตำราหลักภาษาไทยอย่างจินดามณาีขึ้นผมจะพยายามครับ โ้แม่ตังใจเรียนนา่ดูเเลยนะ็กๆนี่ไงล่ะหนังสือจินดามณีประพันธ์โดยพระโหราธิปดีในหนังสือรวบรวมเอาหลักภาษาไทยทั้งเรื่องการใช้สระพยัญชนะวรรณยุกต์และการแต่งคำประพันธ์ชนิดต่างๆเอาไว้ อ๋ยเราอ่านหนังสือจนหมดแรงเลยตะวันเราจะได้ไม่ลืมเอกลักษณ์ของภาษาและวัฒนธรรมไทยไงตะวันอยากอ่านค่ะมเมื่อกี้ไม่ได้อ่านเดู๋เมฆอ่านให้ฟังหนึ่งโซดคือไม้มวนไม้มลายอเนกาประกอบอเป็นชันทาผู้พิเศษอย่าลหลงไหลการทำเรียนเป็นเรื่องสำคัญสมเด็จพระนารายมหาราช ก็เลยโปรดให้แต่งจินดามณีเป็นแบบเรียนหลักภาษาฉบับแรกของไทยคนไทยจะได้รู้หนังสืออย่างถูกต้องเมื่อรู้หนังสือก็สามารถ้นขวายหาความรู้ในกว้างขวางและสามารถใช้ความรู้ที่ได้มาพัฒนาประเทศไม่ให้แพ้ชาติใดในโลก เอ้ขนนกนี่ลอยมาจากไหนปากาขนนกจะพาเราไปสมัยพระเจ้าอยู่หัวพระรามากอดแน่เลยแม่เหมือนห้างใหญ่ในกรุงเทพสมัยปัจจุบันเลยนี่ถุแม่เรามาเห็นนะคงจะตื่นเต้นน่าดู